สวัสดียามเช้าๆทุกคนครับผม <laughs> เช้านี้นี่มีเสียงหมาเห่านะครับอ่ะ พามาดูบริเวณหลังบ้านแล้วก็ข้างๆบ้านกันนะครับ แทนที่ผมจะปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ผมก็จะปลูกพริกครับ ก็จะเหมือนกับไม้ดอกไม้ประดับนะครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับ เราก็สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการที่ จะซื้อพืชผักสวนครัวได้นะครับ รอบๆบ้านผมจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือเก็บไปแล้วนะครับ มันเพราะว่ามันเริ่มสุกแล้วก็จะมีตัวที่มันร่วงลงไปด้านล่าง รอบๆบ้านก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ปกติเขาก็จะ ปลูกในเรื่องของไม้ดอกไม้ประดับเพื่อที่จะให้บ้านสวยงามครับ แต่สำหรับที่บ้านผมเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของ พืชผักสวนครัวครับ อย่างน้อยแล้วนั้นความสวยงามสามารถที่จะ เป็นอาหารสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของ ผักสวนครัวได้ครับ อย่างเช่นพริกนี่ตามที่เห็น เห็นไหมครับ เป็นพริกพันธุ์พื้นบ้านครับ ลูกนี่ต้องบอกว่าดกดกมากนะครับ อันนี้เก็บไปแล้ว นะครับ รอบสองรอบนะครับ อันนี้คือนี่ครับ อย่างที่เห็นเลยให้ภาพมันอธิบายแทนคำพูดแล้วกันนะครับเพราะไม่รู้จะพูดยังไงดี นะครับหลายๆคนเขาอาจจะปลูกในเรื่องของ บอนสีนั่นนู่นนี่ แต่แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่สำหรับผมผมก็มองว่าการที่เราจะได้เห็นแค่ความงามเนี่ย ถ้าความงามสามารถที่จะ ลดค่าใช้จ่ายได้และความงามสามารถที่จะเป็นอาหาร เป็นพืชผักสวนครัวได้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี อันนี้เป็นคลิปที่2แล้วนะครับ ที่ผมได้ พาทุกคนได้มาดูกัน นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพริก พันธุ์พื้นบ้านนะครับ ภาษาบ้านๆเราก็จะเรียกว่าพริกเครือนะครับ ตามที่เห็นเลย พามาดูพามาติดตามกันครับว่าเป็นยังไง นี่ครับ อีกมุมหนึ่ง เห็นไหมครับ แทนที่มันจะ สวยงามอย่างเดียว มันก็สามารถที่จะ เป็นอาหารได้นะครับ สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของเรานะเล็กๆ ถามว่าแค่นี้จะกินหมดไหมจริงๆมันก็ไม่หมดหรอกครับ แต่ว่า เราก็จะแบ่งปันพี่ๆน้องๆนะครับ คนข้างๆบ้านได้มะละกออย่างเงี้ยข่าตะไคร้ใบมะกรูด ตามที่เห็นเลยครับ พามาดูพามาติดตามกันนะครับ ยามเช้าๆนะครับ กับบริเวณ สวนครัวเล็กๆข้างๆบ้านครับ นอกจากนี้พวกใบกะเพราพวก ใบแมงลักครับ มันก็จะ <coughs> ช่วงนี้ฤดูฝนครับ มันก็เลย เป็นอย่างที่เห็นครับ มันอาจจะนานแล้วแหละนะครับ แต่มันก็พอได้เก็บอยู่นะครับ ในเรื่องของ มะละกอนะครับมะละกอเนี่ยกำลังจะโตนะครับ ก็จะทำเป็นก๊อกน้ำไว้ ส่วนด้านหน้าบ้านฝั่งทางด้านนู้นครับ <coughs> เห็นไหมครับว่ารอบบ้านผม ก็จะเป็นแบบพวกพืชผักสวนครัวทั้งนั้นนะครับ แล้วก็จะมีกล้วย มีหลายอย่างครับ มีฝรั่งพวกเนี้ยรอบๆบ้าน จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ อีกหนึ่งรูปแบบครับ หลายคนอาจจะชอบไม่เหมือนกัน แต่ผมก็ชอบในสไตล์ที่เรียกว่ามันเป็นแบบ <coughs> พืชผักสวนครัวแล้วสามารถที่จะแบบลดค่าใช้จ่ายได้นะครับเทครับยามเช้าๆสวัสดีกันทุกๆคนนะครับ กับบริเวณหน้าบ้านแล้วก็บริเวณรอบๆบ้าน นะครับ แล้วแต่คนชอบอะเนาะ กล้วยเดี๋ยวก็คงจะได้ตัดละ